สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ศาลปู่พญานาคนะครับอนันตนาคราชนะครับผมริมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับผม หลายคนคงมีความเชื่อนะครับเรื่องพญานาคนะครับผม และก็จะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองสะหวันนะเขต เกิดหักนะครับผมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับของการก่อสร้างสะพานแห่งนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ และก็ตอนนั้นที่มีข่าวดังๆข่าวใหญ่ของประเทศไทยเลยนะครับว่า มีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ ตอม่อสะพานนะครับผมของสะพานมิตรภาพไทยลาว เหมือนกับว่าเขาเห็นเป็น งูตัวใหญ่ๆนะครับผมมีตาแดงก่ำเลยนะครับผมตรงใต้สะพานแห่งนี้นะครับผม ก่อนก่อนก่อสร้างเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับผมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับผมเนื่องจากเครนหักนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศน่าสะพรึงมากๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ